วันนี้เราจะพาคุณไปดูว่าปี 2026 ของประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ประเทศที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมอันรุ่งรวย ผู้คนที่เข้มแข็งและการพัฒนาที่รวดเร็วเตรียมตัวให้พร้อมเพราะการเดินทางสู่อนาคตครั้งนี้จะเต็มไปด้วยความมัน ในปี 2026 ประเทศไทยคาดว่าจะเดินหน้ากับโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ โดยเฉพาะรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมกรุงเทพมหานคร กับเมืองหลักอย่างเชียงใหม่และเขตเศรษฐกิจตะวันออก EEC ซึ่งจะทำให้การเดินทางเร็วขึ้น การท่องเที่ยวเติบโต และเศรษฐกิจการค้ากระตุ้นขึ้นอย่างชัดเจน ในด้านเทคโนโลยีประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของ AI ระบบอัตโนมัติและยานยนต์ไฟฟ้าอย่างรวดเร็วภายในปี 2026 เราอาจได้เห็นเมืองอัจฉริยะที่เชื่อมต่อด้วย 5G ครอบคลุมทั่วทั้งกรุงเทพมหานครและพัทยาลองจินตนาการถึงไฟจราจรที่ปรับได้แบบเรียลไทม์และระบบขนส่งที่เชื่อมต่อกับมือถือของคุณได้ทันที ภาคกองทัพและความมั่นคงของไทยก็กำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนา